เรียกว่าชัดเจนมากขึ้นแล้วค่ะ เมื่อนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแถลงภายหลังการประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงินดิจิทัล 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตครั้งที่ 3/2567 ว่า รัฐบาลประกาศขอเริ่มต้นการทำนโยบายเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตในวันนี้ โดยจะเปิดให้ลงทะเบียนร้านค้าในไตรมาสที่ 3 และเริ่มต้นโครงการในไตรมาสที่ 4 ปี 2567 โดยจะให้ครอบคลุมประชาชนที่ได้รับสิทธิ 50 ล้านคน ใช้วงเงิน 5 แสนล้านบาท โดยนายเศรษฐาระบุว่านโยบายการเติมเงิน 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตได้เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว รัฐบาลสามารถทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับพี่น้องประชาชน โดยเป็นไปตามตัวบทกฎหมายและกรอบวินัยการเงินการคลัง ร้านค้าสามารถลงทะเบียนได้ในไตรมาส 3 และเงินส่งตรงถึงพี่น้องประชาชนไตรมาส 4 ปีนี้ ส่วนแหล่งเงินของโครงการตามที่กระทรวงการการคลังสำนักงบประมาณได้รับมอบหมายให้ไปพิจารณาแหล่งเงินทางเลือกวงเงิน 5 แสนล้านบาท ว่าจะสามารถบริหารการจัดการได้อย่างไร โดยขณะนี้มีคำตอบให้คณะกรรมการนโยบายแล้วว่าวงเงิน 5 แสนล้านบาท สามารถบริหารจัดการผ่านกระบวนการงบประมาณได้ทั้งหมด โดยจะใช้เงินจากงบประมาณจาก 3 ส่วน ได้แก่ 1. เงินงบประมาณรายจ่าย ปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 จำนวน 152,700 ล้านบาท ซึ่งได้ขยายกรอบวงเงินงบประมาณในปี 2568 เรียบร้อยแล้ว 2. การดำเนินโครงการผ่านหน่วยงานของรัฐจำนวน 172,300 ล้านบาท โดยให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือธกส.ดูแลกลุ่มประชาชนที่เป็นเกษตรกรจำนวน 17 ล้านคนเศษ ผ่านกลไกมาตรา 28 ของงบประมาณปี 2568 และ 3. การบริหารจัดการเงินงบประมาณรายจ่าย ปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ของรัฐบาลจำนวน 175,000 ล้านบาท ซึ่งงบประมาณปี 2567 เพิ่งเริ่มใช้ จึงมีเวลาที่รัฐบาลจะพิจารณาว่ารายการใดที่จะสามารถปรับเปลี่ยนได้รวมถึงงบกลางก็อาจนำมาใช้เพิ่มเติมในส่วนนี้ ถ้าวงเงินไม่เพียงพอรวมวงเงินส่วนที่ 1-3 เป็นวงเงิน 5 แสนล้านบาทค่ะ